สาคูต้น
เขาเรียกสาคูต้น
สาคู
เปลี่ยนต้นไม้ให้เป็นแป้ง
เป็นแป้ง
คือสาคูที่เราที่เขาไปทำขนมที่ไปทำขนมไหมคะ
เป็นต้นสาคู อืมมันคนละอย่างไอ้นู้นเออไอ้นู้นมันแป้งแป้งมัน
เหมือนกันไหม คนละอย่าง อันนี้เป็นต้นสาคู
ไอ้นี่เป็นต้นสาค
อ่าเนี่ยเพื่อนๆต้องมีหลายคนที่ไม่รู้จักมันนิดแล้วล่ะ
ู อ่าอันนี้ต้นสาค
เป็นต้นสาคูนะคะ
ู ใช่แล้วเรามาทำเป็นแป้ง ใช่นะคะ
เปลี่ยนต้นไม้ให้เป็นแป้งนะคะ
ค่ะ
ให้หนูให้หนูถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงนะ หนูจะไปอ่าน
อ่าแล้วก็นี่ไง
รสชาติ เดี๋ยวหนูรสชาติเขาจะเป็นยังไงอ่ะ
รสชาติก็คล้ายกับสาคูนั้นแหละ
เป็นเป็นเป็นตัวเดียวกันไหมอ่ะ
คนละตัวไอ้นู้นมันเป็นแป้งแป้งมัน
คนละตัว อันอันนั้นเป็นแป้งมัน แต่อันนี้เป็นต้นไม้
ไอ้นี้เป็นต้นไม้อ่า
กระปุกละเท่าไหร่
กระปุกละยี่สิบห้าค่ะ
หนูขอลองชิมค่ะ หนูไม่เคยกิน สาคูต้นนะคะ
สาคูต้นค่ะ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้
เออ
อลิสอ่านให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะ สาคูต้นไม้แสนอร่อยนะคะ สาคูเป็นพืชท้องถิ่นของภาคใต้ขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นพืชอเนกประสงค์ใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่ปลายยอดจนสุดโคนรากนะคะ ยอดสาคูทำแกงอร่อยเหาะรากก็เป็นยาลำต้นนำมาทำเป็นแป้ง แป้งสาคูเอามาทำขนมขี้มันเป็นขนมดั้งเดิมนะคะ ขนมสาคูทองพับลอดช่องไข่มุก บางครั้งก็ใช้เลี้ยงด้วงใบทำจากมุงหลังคา ใบทำจากนะคะ มุงหลังคา ก้านสาคูเอาไปทำไม้กวาด แต่อีกประโยชน์คือการซับน้ำ สาคูจึงเปรียบเสมือนฝายจากธรรมชาตินะคะ ชิมดีกว่า
เออ
อย่างนี้ถ้าเราซื้อไปเราต้องเอาไปต้มใช่ไหมคะ
ไปใช่ค่ะ
ต้มแล้วแล้ว
เขาเรียกไปกวน
เอาไปกวน
ใช่ไอ้นี้ใส่พวกไอ้ข้าวโพดใส่พวกไอ้ขนุนอะไรได้หมดเลยมะพร้าวอ่อน
อันนั้นที่ราดเป็นกะทิเหรอคะ
ไอ้นี้น้ำกะทิสดค่ะ
เป็นกะทิสดนะคะ
ใช่ค่ะน้ำกะทิสด
อันนี้นะคะ
อ่า
ไหนเราลิลองชิมก่อน เดี๋ยวลิลองชิมนะว่าจะเหมือนสาคูที่เขาไปกินกับน้ำกะทิไหม
ก็คล้ายกันแต่อันนี้มันหนึบกว่า
หรือว่าขนมสาคูแบบนั้นเขาก๊อปจากแบบนี้ไปไหมคะ
ไม่อันนี้มันดั้งเดิมตั้งแต่นั้นเป็นของชาวบ้านตั้งแต่นานมาแล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่นู้น
เหมือนเม็ดสาคูอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือน
อืม คล้ายกัน
คล้ายใช่ ความหอมของแป้งมันไม่เหมือนกันนะ
อืม
ความหอม
นิ่ม
ใช่ มันไม่เหมือนกันกับแป้งโน้น
คล้ายกันเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้จะนุ่มนิ่ม
อ่า
แป้งเขาจะนุ่มนิ่มอะค่ะ
นานเลยนะ
กินกับกะทิเป็นกะทิสดนะคะ ไม่หวานนะ จะหวานอ่อนๆน่ะ คล้ายๆกันเพื่อนๆ แต่ว่าอันเนี้ยจะนุ่มกว่า นุ่ม นุ่ม นุ่มนิ่ม แล้วตัวกะทิเขาอะจะเค็มหน่อยๆ ความหวานไม่ค่อยมีนะคะ ความหวานน้อยๆ ถ้าเป็นขนมไทยแบบ แบบที่กินกันเป็นสาคูแบบนั้นอะ จะรสเข้ม จะรสเข้มกว่า อันนี้จะเบาๆกว่านะคะ อร่อยดีค่ะ กินแล้วดูเบาๆท้อง ร้านนี้นะคะเพื่อนๆอยู่ที่ตลาดนัด
มากค่ะ
สวนวชิระเบญจทัศน์นะคะ หรือสวนรถไฟ พี่ขายสองร้านใช่ไหม ขายหมูทอดด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเนี่ยหมดเนี่ยเลยค่ะเนี่ย
อ่า เป็นร้านเดียวกันนะคะก็
ถูกต้องค่ะ
มีหมูปิ้ง
อ่า
หมูปิ้ง มีไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีหมูทอดด้วย พี่ทำส่งไหมคะ สาคูต้นเนี่ย
ส่งค่ะส่ง
มีเบอร์โทรไหมอ่ะ เบอร์โทรอะไร
มีค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งส่งหมดเลยสั่งได้หมดเยอะๆนะ
ได้ได้ สั่งได้หมูเหมอสั่งได้หมด
ได
นี่หมูก็น่ากินนะ
้
ไม้ละเท่าไหร่คะ
สิบบาทจ้าไก่
ไม้เป้งมากเลย ไม้ใหญ่มาก ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รีบขายก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ ร้านเดียวกันหมดนะคะ ตรงเนี้ยขายดีอยู่ร้านเดียว
นี่นะอันนี้เท่าไหร่คะแปดสิบ แปดสิบ รับไหมอ่าแปดสิบแปดสิบแปดสองสิบหก
ไก่ทอดสวยๆเหลืองๆนะคะ
สิบหกสามสิบห้า
หมูทอดก็มีใกล้จะหมดแล้ว ขายดีมาก
น้ำอะไรคะ
นี่นะน้ำเย็นพี่
มีคนละครึ่งนะคะ กาแฟสดก็มี
ไม่มีเอฟ
เขาไปร้านเดียวกันค่ะตรงเนี้ยเพื่อนๆ
อ๋อ ไก่ทอดอร่อยมาก
ไก่ทอดอร่อยมากนะคะอ่าลูกค้าบอกไก่ทอด
ไก่ทอดอร่อยมาก
ขอเบอร์ด้วยนะ
อร่อยมาก
พ่อเอากาแฟให้หน่อย
หาดใหญ่แท้ใช่ไหมคะ
แท้เลยค่ะ
พี่ลึก
หาดใหญ่แท้
หาดใหญ่แท้ งั้นขายวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
จ้าวันหยุดนักขัตฤกษ์
แล้ววันอื่นไปไหนไหมคะ วันอื่นไปขายที่ไหนไหม
มีขายโรงพยาบาลลาดพร้าวค่ะ
ขายอยู่ที่โรงพยาบาลลาดพร้าว
ใช
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เหรอคะ
่ ใช่ ขายทุกวันขายทุกวันมีเด็กขายอยู่
เอ๊ะ หนู หนูไปบ่อยนะ โรงพยาบาลลาดพร้าวเมื่อปีที่แล้วอ่ะไม่เจอเลย
อ๋อมี มีเด็กขายอยู่ มีเด็กขาย
นี่รบกวนเบอร์โทรดีกว่าเผื่อใครอยากทานนะคะ
ได้ค่ะลูก สามร้อยสิบห้า
นี่ขอใส่แก้ว
เฮ้ย ร้อยหกสิบ
มันมีศูนย์อาหารอยู่หลังโรงพยาบาลลาดพร้าวนะคะ
อ่าบวกสามห้าบวก
ค่ะเป็นศูนย์อาหารอยู่ที่หลังโรงพยาบาลลาดพร้าว
ใช่มี อ่ามันมีไก่ทอดหาดใหญ่รถเข็นอยู่
อ๋อ งั้นเคยเห็นแล้ว
ใช่ใช่ไหมนั่น
ใช่
เอาใหม่นะร้อยเท่าไหร่ร้อยหก
เคยเห็นแล้วน่ากินด้วย
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้แปดสิบใช่ไหมสองร้อยสิบห้าอ่า
นี่นะคะ ลูกค้าบอกว่าไก่ทอดอร่อย
เออ
ลูกค้าเก่า
ลูกค้าเก่านะคะ
นี่ลูก โอ้ยหลายสิบ
กี่ปีแล้วคะ หลายสิบปี
เป็นสิบกว่าปีแล้ว โอ้เกินสิบ เกินสิบปีลูกโตแล้ว
ลูกค้าเก่านะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ตั้งแต่สมัยนู้น
พี่เอาเบอร์ค่ะ เผื่อมีใครอยากทาน
ค่ะศูนย์แปดสี่
ค่ะ
สี่สามสาม
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดค่ะ
ทอดอยู่นะ
ที่นี่ก็เบอร์นี้สั่งได้หมดเลยไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะ
สาคูต้นด้วยหมูปิ้ง
ใช่ หมูปิ้ง ไก่ทอด
ไก่ทอด แล้วก็หมูทอด
กาแฟ
กาแฟนะคะ สั่งส่งได้ไหมคะ ให้มอเตอร์ไซค์ขี่มารับก็ได้เนาะอยากทาน
ได้เลยค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากนะ ร้านตรงหัวมุมเนี้ย <laughs> อยู่ตรงหัวมุมนะคะ
ร้านไก่
ตรงไปก็จะเป็นเช่าจักรยานแล้วนะคะ เสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ได้ไปไหนแวะมาเที่ยวมาพักผ่อนก็ได้นะคะ ออกกำลังกาย สวนรถไฟหรือว่าสวนวชิระเบญจทัศน์ค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สาธุ สาธุ หนูเอาไก่ไปไหมลูกมา
ไม่เป็นไร หนูอิ่มแล้ว หนูต้องเดินไล่ๆเก็บแล้ว ฝากร้าน ฝากขนมเขาไว้
อ้าวหนูเอาอะไรกินเอาไก่ไปกินไป
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้อง
มาเดี๋ยวป้าทำให้
ไม่เอา เดี๋ยวหนูซื้ออย่างนั้นน่ะ
ไม่ได้หนูทำป้าทำไม
ถ้าเขาบอกว่าไก่อร่อย
ป้าทำไม
ไก่ชิ้นละเท่าไหร่
สามห้าค่ะ
อุดหนุนค่ะ อุดหนุนไม่กินฟรีนะคะ
อุ้ยไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหมือนกันน่ะ อุดหนุนนะ อุดหนุน
อ้าวหอมหมดแล้วพ่อหอมหมด
ไหนลิดลองซิ
เออ
น่าน่ากิน
อันนี้ป้าให้ค่ะ
ไม่เอาค่ะ ต้องเอานะ
อ๋อเรื่องเอาสามสิบบาทใช่ไหม
ไอ้เมื่อกี้จ่ายจ่ายค่าสาคูไปแล้วใช่ไหมเอาค่ะ
จ่ายแล้วใช่ค่ะ เอาสามสิบบาท
ขอบคุณมากนะคะ
อ่าขอบคุณค่ะลูก
เก็บกลับบ้าน ช่อง Richie on the way ค่ะ R I C H I E
C H I E.